ซื่อสัตย์จนตาย น้องหมานั่งเฝ้าระวังภัยให้เจ้าของที่เมาหลับ ใครเห็นก็ต้องประทับใจ เมื่อ Facebook สุดจะทน ได้แชร์พร้อมข้อความว่า นี่เลยที่มาของคำว่ามีหมาเป็นเพื่อนดีกว่ามีเพื่อนเป็นคน ซึ่งในภาพเหตุการณ์ ชาวบ้านไปเจอคนจอดรถนอนอยู่ข้างถนน โดยที่มีหมานั่งเฝ้าอยู่ไม่ห่าง แถมยังเห่าใส่คนที่เข้าไปใกล้อีกด้วย เรื่องเกิดขึ้นเมื่อกู้ภัยไปพบกับเจ้าหมาตัวหนึ่ง ที่นอนเฝ้าเจ้านาย พ่อเมาน้องหมาเลยนั่งรอ เมานอนข้างถนนกันเลย เพราะความรักของมันมันไม่สนใจว่า เจ้าของมันจะเมาแค่ไหนหรือจะรวยหรือจะจน แต่สิ่งที่มันทำได้คือรักจนหมดหัวใจ แม้แต่คนจะเข้าไปดูร่างของเจ้านายมันก็พยายามจะข่มขู่ตลอด นี่แหละมีเพื่อนเป็นหมาดีกว่ามีเพื่อนเป็นคน รักแท้คือน้องหมา นี่แหละความซื่อสัตย์ เชื่อหรือเปล่า ขึ้นชื่อว่าเจ้าของจะดีจะชั่ว หมาตัวน้อยก็จะรักและเอาตัวเองเข้าแลกได้ แม้กระทั่งมีคนจะเข้าไปใกล้เจ้านายมัน มันก็จะคอยปกป้องโดยการเห่าเอาเรื่องไม่ให้เข้าใกล้โดยเด็ดขาด ล่าสุดทั้งคู่ต้องไปโรงพยาบาลเพราะเกิดอาการอ่อนล้า พร้อมคนใจบุญช่วยดูแลเจ้าหมาแทนก่อน